มูลค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือการนำเสนอข้อมูลโดยใช้แผนภูมิแท่งนะคะ จากการที่เราเรียนไปแล้วว่า ถ้าเรามีตารางแจกแจงความถี่จำแนกทางเดียวแล้วเนี่ยเราสามารถนำข้อมูลนั้นมานำเสนอด้วยรูปแผนภูมิวงกลมได้ หรือนำเสนอในรูปของแผนภูมิ แท่งเชิงเดี่ยวได้ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราจะนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของแผนภูมิแท่งเนี่ย เราต้องมารู้จักแผนภูมิแท่งก่อน ซึ่งจริงๆแล้วเราก็เคยนำเสนอข้อมูลโดยใช้แผนภูมิแท่งตั้งแต่ตอนเด็กๆเนาะ ซึ่งแผนภูมิแท่งเนี่ยจะมีลักษณะใกล้เคียงกับ ฮิสโตแกรมที่เราเคยเรียนไปแล้วในภาคเรียนที่ 1 ใช่ไหมคะ แผนภูมิแท่งหรือเรียกว่า bar chart เนี่ยก็เป็นการนำเสนอด้วยแท่งรูปสี่เหลี่ยมนะคะ จะเป็นแกนตั้งหรือแกนนอนก็ได้ ความสูงของแท่งกราฟจะแทนความถี่เนาะของข้อมูล ของตัวแปรที่เราสนใจ ทีนี้มาดูว่าในม.6 เนี่ย แผนภูมิแท่งที่เราสามารถนำเสนอได้เนี่ยมีกี่แบบด้วยกันนะคะ แผนภูมิแท่งที่เราสามารถนำเสนอได้นะคะ ก็จะมีแผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยว แผนภูมิแท่งพหุคูณแล้วก็แผนภูมิแท่งส่วนประกอบ หรือ component bar chart นะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องที่ นักเรียนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะคะ คุณครูจะพาไปดูแผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยวก่อนเนาะ แผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยวคืออะไร แผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยวหรือว่า simple bar chart เนี่ย ก็จะเป็นแผนภูมิแท่งที่สนใจศึกษาตัวแปรตัวแปรเดียวเนาะ ตัวแปรเดียวหมายความว่าอะไร ก็คือเวลาเราไปเก็บข้อมูลหรือ survey หรือสำรวจเนี่ย ก็จะมีตัวแปรที่เราสนใจศึกษาเพียงตัวแปรเดียว อย่างเช่น ตัวอย่างที่ครูกำลังหยิบยกขึ้นมาเนี่ย เขาไปสำรวจนะคะการใช้สื่อสังคมออนไลน์หลักของนิสิตนักศึกษาเนาะที่อายุ 15 ถึง 25 ปี ไปทำสำรวจกับกลุ่มตัวอย่างจำนวน 1,000 คน ปรากฏว่าได้ข้อมูลดังนี้ สิ่งที่เขาสนใจก็คือตัวแปรก็คือการใช้สื่อผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์หลัก อันนี้เราเรียกว่าตัวแปร ในตัวแปรก็จะมีข้อมูลอยู่ 4 ประเภทเนาะ ก็มี สื่อสังคมออนไลน์ประเภท Facebook Instagram Twitter แล้วก็อื่นๆ แล้วก็เก็บข้อมูลนะคะ เก็บข้อมูลมาว่าสื่อสังคมออนไลน์ประเภทใดที่มีความถี่มากน้อยแค่ไหน จากตารางนี้ Facebook นะคะมีความถี่ มีผู้ใช้ Facebook 460 คน Instagram 360 คน Twitter 130 คน แล้วก็อื่นๆอีก 50 คนนะคะ อันนี้ก็คือความถี่ frequency นะ Sigma F ก็คือเท่าไหร่คะ 1,000 นะคะ จากตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าถ้าเรานำเสนอข้อมูลโดยใช้แผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยวเนี่ย ความสูงของแท่งกราฟนักเรียนก็จะเห็นว่ามันก็คือความถี่ของข้อมูลแต่ละประเภทนะ Twitter เท่าไหร่ 130 แล้วก็อื่นๆ ทีนี้ในการนำเสนอข้อมูลประเภทนี้นักเรียนให้ความสนใจกับตรงนี้เนาะ ในสเกลที่เพิ่มขึ้นเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นด้วยอัตราส่วนที่เท่ากัน อย่างเงี้ยเขาเพิ่มขึ้นทีละ 50 ใช่ไหมคะ ความกว้างของแต่ละช่องก็ต้องเพิ่มขึ้นทีละ 50 นะคะ จะต่างกับฮิสโตแกรมตรงที่ว่าถ้าเป็นฮิสโตแกรมเนี่ยแท่งกราฟจะติดกันหมายความว่าขอบบนของ ข้อมูลนี้จะเป็นขอบล่างของชั้นนี้ด้วย เพราะนั้นถ้าเป็นแผนภูมิแท่งเนี่ยมันจะไม่ติดกันนะคะ อันนี้คือให้สังเกต ทีนี้สิ่งที่ครูบอกก็คือ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองไปทำตัวอย่างนะคะ ในหนังสือเรียนหน้า 61 เนาะเขาก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับนำเสนอแผนภูมิแท่งแสดงจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยจำนวนปี 2562 เนี่ยบริษัทนำเที่ยวแห่งนี้ได้เก็บข้อมูลการจัดทัวร์หรือจัดทริปเนาะ โดยแบ่งเป็นภูมิภาคทั่วประเทศไทยเนี่ย6ภูมิภาคมีภาคเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก ภาคใต้ โดยที่เราจะเห็นว่าถ้าดูจากตารางแจกแจงความถี่จำแนกทางเดียวเนี่ยภาคกลางเนี่ยมีความถี่สูงสุดนะคะ ในการจัด นำเที่ยว ในปี 62 เนี่ยบริษัทแห่งนี้จัดรวมทั้งหมดเลยทุกภูมิภาคก็ได้ผลรวมเป็น 20 ความถี่เป็น 25 ครั้ง เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปหน้าตากราฟจะเป็นอย่างเงี้ย นะคะ เดี๋ยวเราจะไปใช้โปรแกรม Excel หรือถ้าใครสามารถใช้ Canva ออกแบบแผนภูมิได้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะทำยังไง เดี๋ยวเราจะนำเสนอม.6 เนี่ย เดี๋ยวเราจะนำเสนอข้อมูลโดยใช้โปรแกรมคำนวณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ในกรณีที่มิใช้ อย่าง Excel นะนักเรียนก็สามารถที่จะเลือกชีตงานเนาะ ตารางชีตงานก็คือใน Excel เนี่ยมันจะมีคอลัมน์เนาะ คอลัมน์ A คอลัมน์ A เนี่ยจะแทนอะไรคะ ก็จะแทนตัวแปรที่เราศึกษาหรือเราไปเก็บข้อมูลมา กรณีนี้คือคอลัมน์ A จะแทนสื่อสังคมออนไลน์ คอลัมน์ B คือความถี่นะ นักเรียนก็สามารถพิมพ์แล้วก็แก้ไขลงไปในเซลล์ได้ อย่างเช่น A2 ก็จะแทนอะไรคะ Facebook A3 เป็น Instagram A4 Twitter แล้วก็อื่นๆนะคะ ความถี่นักเรียนก็ใส่เป็นตัวเลขตามข้อมูลที่ครูได้ให้ไปนะคะ ในหนังสือ กรณีตัวอย่างอันนี้มิจิเป็นทำเป็นตัวอย่างให้ ถ้าเราจะ crop ทั้งหมดนะ ไม่ต้องเอาตรงรวมนะ crop แล้วก็ไปเลือกประเภทของกราฟ นักเรียนก็ไปเลือกชนิดของแผนภูมิแท่ง มันก็จะได้แผนภูมิแท่งรูปนี้ออกมา ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่า ความสูงก็คือความถี่เนาะ ความถี่ของข้อมูลแต่ละประเภท ถ้าเราจะเปลี่ยนไปใช้แผนภูมิรูปวงกลม อันนี้ตัดออกก่อนเนาะ ถ้ามิจิจะนำเสนอในรูปแผนภูมิวงกลม อันนี้เดี๋ยวมิขอตัดออกก่อนนะ ถ้าเรามีข้อมูลเราก็กลับไปที่ข้อมูลเรา ไปคุมเนาะ ไปคุม ตรงนี้ใน Excel นะ แล้วก็ไปเลือกข้างบนมันจะมีเมนูบาร์ใช่ไหมคะ ขอโทษ ไปเลือกแผนภูมิใหม่ แผนภูมิแท่ง แผนภูมิรูปภาพ มันก็จะได้ โอ้ย อันนี้มันเป็นชีตอื่นค่ะ แป๊บนะ ตัดอันนี้ก่อน โอเค ไปดูแผ่นงานที่2ของมิตร มิตรจะเลือกแผนภูมิรูปวงกลม มิตรก็ครอบ แล้วก็ไปเลือกชนิดของแผนภูมิเนาะ เป็นแผนภูมิรูปวงกลม อันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอในรูปของแผนภูมิรูปวงกลม แผนภูมิรูปวงกลมเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะนำเสนอข้อมูลในพื้นที่เนี่ย เป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ ก็หามาจากความถี่ของข้อมูลนั้น อย่างเช่น ถ้าเราไปดู Facebook เนาะ Facebook สีฟ้าเนี่ย เดี๋ยวมิจิตัดอันนี้ออกก่อน Facebook สีฟ้า อันนี้ขอเลื่อนขึ้นไป มันเลื่อนขึ้นไปได้แป๊บนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเราใช้แผนภูมิรูปวงกลมเนี่ย เราจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ที่แสดงเนี่ยเราเรียกว่าร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ ก็คือเอาความถี่ของข้อมูลนั้นนะเนาะมาหารด้วยผลรวมความถี่ทั้งหมดแล้วก็คูณด้วย100ซึ่งตรงนี้เขาไม่นิยมแสดงองศานะคะที่มุมที่จุดศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นเวลาเรานำเสนอในรูปของแผนภูมิรูปวงกลมหรือแผนภูมิแท่งเนี่ยเราต้องรู้ว่าตัวเลขที่ใส่เนี่ยมันมาจากไหนด้วย อย่างเช่นเมื่อกี้มิจิบอกว่าเปอร์เซ็นต์หรือความถี่สัมพัทธ์ตรงนี้มาจากไหน มันก็มาจาก 460 เนี่ยนะ คูณกับอะไรคะ คูณ 100 หารด้วย 1,000 ความถี่สัมพัทธ์ก็คือเอาความถี่ของข้อมูลนี้หารด้วยผลรวมของความถี่ทั้งหมดแล้วก็คูณด้วย100นั่นเอง ก็จะได้มาเป็น 46% นะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครจะใช้ Canva ในการออกแบบแผนภูมิทำได้ไหม ก็ทำได้เช่นเดียวกัน นักเรียนดูนะ ถ้าเราจะใช้ Canva นักเรียนไปที่งานออกแบบ แล้วก็ไปที่เราจะสร้างงานออกแบบแล้วก็ไปที่นี่ก็ได้ กระดาษ A4 อันนี้ขอลบก่อน แล้วมิก็ไปเลือกที่องค์ประกอบเห็นไหมคะ ใน Canva ก็สามารถทำแผนภูมิได้เนาะ นักเรียนก็สร้างงานใน Canva ก็ได้ เห็นคำว่าแผนภูมิเนาะ เราไปเลือกแผนภูมิ มันก็จะมีชนิด <coughs> ของแผนภูมิให้เลือกนะ ถ้ามิจิไปเลือกแผนภูมิแท่ง ก็ไปคลิก ตรงนี้มันจะมีหลายแบบนะ แผนภูมิแท่งให้ไปเลือกแผนภูมิแท่งปกติ ตรงนี้จะเป็นเซลล์ที่ใส่รายการข้อมูล นักเรียนก็คีย์ข้อมูลลงไป เรามีตารางแจกแจงความถี่จำแนกทางเดียว ตรงนี้เราจะมีความถี่แค่ช่องเดียว คอลัมน์เดียวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรายการภูมิภาคต่างๆ ทีนี้ในกรณีที่มิจิบอกว่า การบ้านหน้า 61 เนี่ย จะมีข้อมูลตัวอย่างให้เนาะ เรามาดูการบ้านนี้หน้า 61 เป็นข้อมูลการจัดนำเที่ยวใช่ไหมของปี 62 ตรงนี้ ถ้าเราจะนำเสนอใน Excel นะคะ เราก็ต้องไปทำไมก่อน ไปคีย์ข้อมูลลงในเซลล์ก่อนนะ ก็แบ่งเป็นคอลัมน์ A แทนอะไร แทนภูมิภาคต่างๆ คอลัมน์ B แทนความถี่นะคะ เสร็จแล้วทำเหมือนเดิมก็คือคลุม เราจะเลือกเซลล์ไหนแล้วก็คลุม แล้วก็ไปเลือกชนิดของแผนภูมิ อันนี้ก็คือข้อมูลในการจัดนำเที่ยว ถ้าเป็นแผนภูมิแท่ง อันนี้ก็คือแผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยวเนาะ แผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยว เราจะเห็นว่าความสูงเนี่ย ภาคกลางเนี่ยนะ มีความถี่สูงสุดเลย แสดงว่าใน 25 ครั้งภาคกลางเนี่ยจัดนำเที่ยวด้วยความถี่ 10 ครั้ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมิจะโพสต์งานลงใน Classroom ไปแล้ว แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยสร้างแผนภูมิแท่งนะ แล้วก็แผนภูมิรูปวงกลมจากข้อมูลชุดนี้นะคะ จากข้อมูลชุดนี้ อันนี้มีสร้างไว้หลายอัน เดี๋ยวลบไปบ้าง ตัด โอเค ตัดก่อน นักเรียนลองไปทำงานที่ครูมอบหมายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางใน Excel ที่นักเรียนสามารถที่จะทำได้ หรือจะทำใน Canva ก็ได้ ก็อย่างที่มิตรแนะนำเนาะค่ะสำหรับวันนี้ลองไปทำแบบฝึกหัดหน้า 61 นะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลโดยใช้แผนภูมิแท่งนะคะ ที่แสดงจำนวนครั้งในการจัดนำเที่ยวในปีพ.ศ. 2562 โดยจำแนกตามภาคต่างๆของประเทศนะคะ จะทำใน Canva หรือทำใน Excel ก็ได้นะคะ นักเรียนลองไปทำดูค่ะสำหรับวันนี้ลองไปทำการบ้านแล้วส่งมาใน Classroom นะคะ สวัสดี